เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ผมนะครับ MR.CHAT TV นะผม <laughs> วันนี้ก็อยู่กับ MR.CHAT TV นะผมอ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะเล่นเกม Minecraft ครับ Minecraft Pocket Edition The Twin <laughs> ไอ้ยี่กูเห็นคนอื่นพูด Pocket Edition Pocket Edition เลยพูดตามนะผมก็ช่างแม่งนะฮะก็เออเกิดมาสนใจเลย <laughs> มาครับมาเล่นอะไรครับผมโดยผมก็ โหลด Minecraft มานะครับผมแต่ว่าไม่รู้ระบบเลยครับเพราะว่าไม่ได้เล่น Minecraft นานนะระบบแม่งเปลี่ยนไปเยอะเลยอะมาครับมาเล่นแล้วผมนี่ก็อยู่กับแมปอะไรไม่รู้ครับคือกูไม่เคยเล่นเลยนะฮะ ครับในเรื่อง <coughs> โรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้มีการไฟไหม้เกิดขึ้นว้าว คนป่วยที่โรงพยาบาลนั้นตายหมดทุกคนเลย โหแปลว่าโรงพยาบาลนี้มีผีนะผมมีคนตายครับ อ่าเราจึงมาล่าท้าผีโรงพยาบาล คนตายโหงเยอะมากแล้วกูจะมาล่าทำไมวะไอ้บ้าเอ้ย มึงไม่อยู่มึงอยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอวะฮะกติกาการเล่นปิด monster เออปิดแล้ว อะไรวะมองทางเดินด้วยและเดินตามทาง เราต้องสำรวจให้หมดและไปที่โรงจอดรถเพียงกลับบ้านแล้วจบเกม ขอให้สนุกเคผม อ่า แล้วก็ไปแล้วผม โอ้โหแม่งอาการกระตุกของเครื่องน้องกูนะครับกระตุกเลยครับผม เอา เออไป เอา ไอ้เดินไม่ได้ว่ะเดินช้าเดินเร็วดิเร็ว เร็วไปไอ้เหี้ยกูติดเชี่ยวอะ ไป ไอ้ โอ้ยแม่งเดินไม่ได้แม่งเดินไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ไม่โถยบ้า มึงเปิดดิวะ ไปครับเออเหี้ยรอดแล้วสัส แล้วแม่งทางโคตรมืดเลยต้องมองตามทางอีกนะ โอ้แล้วเครื่องแบบ ฟิเจอร์ เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรวะน้ำเงินน้ำเงินแดงๆด้วยครับผม อ่ะครับอาการเครื่องผมนะครับกระตุกครับผม เอฟเฟกต์เฉพาะเครื่องนะฮะเฮ้ยเฮ้ย เอ้า กูลืมปิดไอ้ เฮ้ยกูลืมปิดกูลืมปิดไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้กูลืมปิด monster กูปิดยังไงวะกูเหลือ ผมก็ได้ทำการปิด monster ไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้กูลืมกูว่ากูปิดแล้วกูกลับไปเพิ่มสุดเลย ไปครับ หวังว่ากูปิดแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งมานะ ผมมีเสียงเดินด้วยอ่ะ ผมจะเพิ่มเสียงการเดินที่สุดเลยนะผม แล้วกูพูดเสียงโคตรอื้อเลยเหี้ย ผมไม่ได้รู้สึกหล่อหรือว่าอะไรนะผมคือกูรู้สึกปัญญาอ่อนมากกว่า <laughs> โอ้เครื่องน้องกู โอ้ my god นี่มันคืออะไร ต้องอ่านครับต้องอ่านครับภารกิจแรกไปห้องผ่าตัดเดินไปตามทางสีเขียวโอเค อ๋อวัดเดติดที่ใหญ่ นะครับแล้วก็ไปตามทางสีเขียวนะผม ไม่มีแมงมุมด้วยวะ โอ้โหบ้า กูยังไม่ทันเล่นเลยมึงจะฆ่ากูหนูเว้ยไอ้เหี้ยตะกี้ก็ตายแบบโง่ๆแล้ว นี่อะไรครับเนี่ย ห้ามห้องผ่าตัดนะไปห้องผ่าตัดก่อนแล้วกันนะครับ อะไรวะ ห้องนี้ไอ้ชิกูกูอ่านไม่ออกเว้ยไม่ใช่อ่านไม่ออกมองไม่เห็น ห้องนี้มีคนตายมาแล้ว มีคนตายมาแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็หลายรอบแล้วเพราะหมอผ่าตัดผิดพลาด นำธูปเทียนมาปักแล้วเตรียมผ่าตัด ผ่าตัดกลัว ถ้าทำภารกิจแรกเสร็จแล้วเดินตามทางสีแดงอ่า อ่าแล้วก็ปักครับผมปักตรงไหนวะ ปักตรงไหน เออต้องปักตรงไหนวะ ปักเทียนตรงนี้เหรอเออเน่เป็นไง What the fuck แล้วเสียงเฮียเดินตึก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  แล้วไอ้ไอ้นี่คือทำเนี่ย อ๋อมันคือปลั๊กไฟ เพื่ออะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปักเทียนตรงไหนแต่ว่าผมปักมั่วไปแล้วครับผมก็ถือว่าภารกิจลดล่วงไป <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างกับล่าท้าผีเลยสัตว์อย่างภารกิจพี่ป่องเลยเหี้ย เดินตามทางสีแดงไหมผมโอ้โหแม่งคือแบบเครื่องน้องกูเล่นโคตรยากอะ เงยหน้าครับ อืมขึ้นไปครับผมยาก โอ้สเลติดคอครับ <laughs> เหี้ยมันตลกตรงไหนวะ Hello Hello Sudesh words Hello อะไรวะเนี่ยห้องปั่นไฟ ห้องปั่นไฟ ไอ้เหี้ยอย่างอย่างอย่างกับเกมอะไรวะเหี้ยอีกอย่าง <laughs> มีปั่นไฟด้วยสุด แล้วกูจะปั่นยังไงวะ เอาจะบอกเราปั่นตรงไหนอะ อะไรอะ เครื่องหนึ่งปั่นไฟ yeah เอา what the fuck อะ เอากูปั่นยังวะเนี่ย <laughs> เอายี่กูปั่นยังวะเออ <laughs> กูปั่นยังวะเหนียวนี่ไงเออ ไอ้เหี้ยกูแล้วกูต้องปั่นไงแล้วกูลืม กดตึกตึก เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมันมีเสียง โอ้ช่างมันนะผมคือเราเสียเวลามานานแล้ว วันนี้ดิ อยากปั่นมากใช่ไหม โอเคครับ <laughs> ไอ้เหี้ย เออท่านผู้ชมครับก็ถือว่าลืมไปครับผมตะกี้นะครับเราก็ไปภารกิจต่อไปแล้วผมโดยกูก็ทำไม่เสร็จนะฮะ ฮัลโหล ไอ้ยังมันมีเสียงแมงมุมแมงมุมด้วยแล้วแมงมุมมันจะทำเราบอกว่าโอ้โหแม่ง และมันเออ what the what the fucker อะไรวะเนี่ย อะไรวะหากุญแจเปิดประตู อะไรวะ อะไรอะหีบเหรอ หีบ <laughs> ไอ้กูอ่านไว้นี่หีบอยู่ด้านทางขวาตรงไปด้านหน้าหากุญแจเปิดประตู อยู่ทางขวากุญแจยังไงครับผม มันก็มีอยู่ทางเดียวผมที่เราจะสามารถเอาจากที่ได้นะครับผมท่านผู้ชมครับ อ่าเราก็ได้กุญแจแล้วผมขอเรียกว่าเออวิธีวิธีหาทางรอดนะครับอะไรที่รอดแล้วก็ใช้ <laughs> ผมต้องขอโทษเจ้าของแมปด้วยนะครับที่กูมาเล่นแมปของคุณเสียแล้วผมอ่า คือว่าแมปคุณนี่หลอนสัสๆนะครับหรือว่าหลอนใช้ได้นะผมท่านผู้ชมแบบ หลอนใช้ได้โอ้ยเชี่ยเฮ้ย เออกูไม่เล่นแล้ว เออท่านผู้ชมครับกูไม่คิดว่ากูจะตาย โอ้ก็ถือว่าภารกิจครั้งนี้ก็ถือว่าก็ท่านผู้ชมคิดว่าสำเร็จไปแล้วกันนะครับเอาละท่านผู้ชมครับก็บ๊ายบายครับ
Tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?